ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผม ครูพละชานเมืองนะครับไปฉีด วัคซีนพี่น้อง มื้อเช้านี้ครับ รอฟังอาการว่าสิเป็นอาการจั่งใดตอนฉีดใหม่ๆรู้สึก หนักแขนนิดนึงครับหน่วงๆแขน คือจั่งไปยกของหนักนี่ล่ะแขนข้างที่ฉีดครับข้างซ้ายพี่น้องข้างนี้ผมฉีดข้างนี้ครับ รู้สึกว่า เป็นหนักๆเป็นหนักๆหน่วงๆมันไปยกของหนักมาตอนฉีดที่แรกครับพี่น้อง หลังจากที่ฉีดประมาณแล้วประมาณเที่ยงครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2:49สิเข้าบ่าย 3ประมาณ3ชั่วโมงแล้วก็ อาการก็ยังบ่ทันได้เห็นเขาบอกว่ามันสิมีอาการไข้ขึ้น หมอว่า ถ้ามีอาการไข้ขึ้นก็กินยาพาราได้ แต่ว่าห้ามยกของหนักพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะมันพลาดหม้องเดียวนี่ล่ะไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง ยกของหนักตายเข้าห้องน้ำ3รอบมื้อนี้พี่น้อง ตายตายก็เลยพลาดคนเดียวล่ะยกของหนัก เดี๋ยวสิมาอัปเดตอาการให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งครับว่าเป็นอาการจั่งใด พู้นล่ะมื้ออื่นหรือยามดึกๆสิอัปเดตอาการให้ฟังครับว่ามันเป็นจั่งใด ว่าฉีดแล้วผมฉีดแอสตราเซเนกาครับพี่น้อง ฉีดแอสตราเซเนกา ฉีดอีกเข็มหนึ่ง30 กันยา ครับสิอัปเดตให้ฟังว่าอาการสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ปกติบ่มีหยังเกิดขึ้นเขาบอกให้กินน้ำหลายๆคนที่ฉีดใหม่ นะครับเอาผู้ใดไปฉีดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตอาการให้ฟังว่าเป็นจั่งใด อีกประมาณมื้อแลงพู้นล่ะพี่น้องโอเคครับบ๊ายบายครับ